สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาชมปลากันเนาะค่ะ ปลาทับทิมกับปลาไนค่ะ เบิ่งๆ แล้วก็คือปลาคาร์ฟเด้ ปลาไนก็ได้ค่ะ เต็มสระค่ะ ลูกน้อยๆ เต็มค่ะ ฝนตก ลูกน้อยๆ นิดๆ เต็มสระเลยค่ะ ซื้อมาครั้งเดียวค่ะ 300 ตัว ปลาทับทิม 300 ปลาไน 100 แต่ว่าแพร่คักค่ะ แพร่ขนาด ว่ายน้ำต่อท้ายกัน เวลาจะบ่ต้องการเขานี่ เขาจะลอยเต็ม แต่เวลาเฮาลงเอานี่ จักอยู่ไส หาบ่เห็นค่ะ บ่ได้เอาจักเทื่อ <laughs> เอาก็ได้น้อยๆ ค่ะ บ่ได้หลาย ได้เจ็ดแปดตัว แต่ว่าเวลาเฮาบ่ต้องการนี่ โอ้ย นั่งชมไปโลดค่ะ ขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นมาให้ชมค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นบัวแดงค่ะ ทางนี้ก็เป็นบัวแดง ตกใจ ปลาตกใจ ปลาก็ลงน้ำ ตะกี้ลอยเต็ม เดี๋ยวนี้เริ่มลง สักพักก็ลอยขึ้นอีก ฝนตกใหม่ค่ะ ฝนตกใหม่ ปลามักน้ำใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาน้อย ปลาน้อยนี่เต็มค่ะ หลายคัก ส่วนนี้ก็เป็นปลาใหญ่ อยู่กันเป็นกลุ่มๆ แดงเต็มค่ะ พอได้อยากได้กินค่ะ เลี้ยงไว้ชมแน่ เป็นอาหารแน่ ค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ